อุ๊ย รู้เลยใคร ขวัญ อุษามณี ฟาดอุตส่าห์เอ็นดู สุดท้ายงูพิษชัดๆ อีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานอย่างขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและอีกหลากหลายผลงานของเธอผ่านจอแก้วอยู่มากมาย นอกจากนี้เราก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากโซเชียลทั้ง อินสตาแกรม และ เฟซบุ๊ก อย่างล่าสุดสาวขวัญโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วยอารมณ์ที่ดูแล้วน่าจะเดือดอยู่ไม่น้อย โดยระบุว่าจ่ายตังทำกระจกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายหาย ซื่อสัตย์กับอาชีพมาก หายได้นะ เอาตังคืนมาก่อนค่ะ และมีการตอบคอมเมนต์ว่าอุตส่าห์เอ็นดูสุดท้ายงูพิษชัดๆ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นทั้งแนะวิธีการจ่ายเงินเพื่อให้ชัวร์ว่าได้ของแน่นอน